เป็นวิทยาทานลำดับต่อจากนี้ไป กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านประธานในพิธี ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ร่างที่ปราศจากวิญญาณ และนอนสงบนิ่ง อยู่บนจิตตกาธานปรากฏ ณ เบื้องหน้าท่านทั้งหลายนี้ ก็คือร่างซึ่งอันไร้วิญญาณของนายสอนสิริ ศัพท์มาก หรือว่าควาญเล็ก ซึ่งท่านได้จากพวกเราไปอย่างไม่มีวันที่จะหวนกลับคืนมา กระผมซึ่งได้รับเกียรติจากทางเจ้าภาพ ให้เป็นผู้นำเรียนชีวประวัติพอสังเขป เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและรำลึกถึงเป็นวาระสุดท้ายก่อนที่ร่างศพจะถูกเพลิงเผาไหม้เป็นจุณต่อไป กระผมขออนุญาตเรียนให้ทราบถึงประวัติของนายสอนสิริ ศัพท์มาก ดังต่อไปนี้ ชาติกำเนิด นายสอนสิริ ศัพท์มาก ควาญเล็ก ถือกำเนิดเกิดเมื่อวันที่ 3 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2526 ท่านเป็นบุตรของคุณพ่อเหมา คุณแม่สำลี ศัพท์มาก เกิดที่บ้านโพนเงิน ตำบลท่าม่วง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ มีพี่น้องร่วมสายโลหิตทั้งหมดสองคน ดังนี้ครับ ท่านที่หนึ่ง นายสอนสิริ ศัพท์มาก ผู้วายชนม์ ท่านที่สอง นางนุชจิรา สาลางาม ยังมีชีวิตอยู่ ประวัติด้านการศึกษา นายสอนสิริ ศัพท์มาก จบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านสำโรงพิมาน และไปศึกษาต่อที่มัธยมศึกษาตอนปลาย ม.6 จากโรงเรียนสตึกมัธยม เป็นผู้ที่มีการเรียนที่ดี เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนๆ ตลอดทั้งคุณครูในโรงเรียน ประวัติด้านการสมรส นายสอนสิริ ศัพท์มาก สมรสกับนางโสภา สาลางาม มีบุตรธิดาด้วยกันทั้งหมดสองคน ดังนี้ครับ บุตรท่านที่หนึ่ง นางสาวสุชานาถ ศัพท์มาก ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้น ม.6 จากโรงเรียนช้างบุญวิทยา ตำบลกะโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ บุตรคนที่สอง เด็กชายรัชชานนท์ ศัพท์มาก ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้น ป.4 โรงเรียนสำโรงพิมาน ตำบลท่าม่วง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ด้านการประกอบอาชีพ แรกเริ่ม นายสอนสิริ ทรัพย์มาก ประกอบอาชีพทำไร่ทำนา และก็เลี้ยงช้าง งานหนักก็เอา งานเบาก็สู้ ไม่ว่าฝนจะตกหรือว่าแดดจะออก อากาศจะหนาวเย็นสักเพียงใด นายสอนสิริ ทรัพย์มากท่านก็ไม่เคยบ่น ท่านกลับยิ้มร่า และมีกำลังใจให้หายเหนื่อย นายสอนสิริ ทรัพย์มาก ถือคติที่ว่าชีวิตนี้ต้องสู้ และก็สู้ต่อไป เพื่อคุณพ่อ เพื่อภรรยา เพื่อลูก เพื่อครอบครัว เพื่อให้ลูกมีอยู่มีกิน ไม่ให้น้อยหน้าใครๆ นายสอนสิริ ทรัพย์มาก สร้างฐานะของตนเอง จนเป็นผู้มีอยู่มีกิน จนภรรยา แล้วก็คุณพ่อ ลูกๆ ชอบพูดอยู่เสมอว่า ที่มีวันนี้ได้เพราะนายสอนสิริ ทรัพย์มากแท้ๆ จนวาระสุดท้ายก็มาถึง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ในอดีตนายสอนสิริ ทรัพย์มาก เป็นคนที่แข็งแรงไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไรมากนัก จะมีบ้างก็เจ็บป่วย เล็กๆ น้อยๆ ตามธรรมดาของมนุษย์โลก ที่เวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร แห่งการเกิดแก่เจ็บตาย แต่ต่อมาชีวิตของนายสอนสิริ ทรัพย์มาก ได้เดินทางมาถึงสถานีชีวิต แห่งการเจ็บและก็ตาย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ หลังจากจบชั้น ม.6 จากโรงเรียนสตึกมัธยม ก็ไม่ได้ศึกษาต่อ ออกมาประกอบอาชีพเกษตรกรรม เลี้ยงช้างไปพร้อมๆ กัน จนกระทั่งวันที่ 1 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2567 นายสอนสิริ ทรัพย์มาก ก็ได้ออกไปเลี้ยงช้างตั้งแต่เช้าตามปกตินิสัย จนเวลา 18 นาฬิกาโดยประมาณ ภรรยาและลูกๆ ไม่เห็นสามีและพ่อกลับมาบ้าน ก็เป็นห่วง ได้ออกไปตามหาบริเวณที่เลี้ยงช้าง อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา สรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจัง ภรรยาพบแต่ร่างของผู้เป็นสามีนอนสงบนิ่ง สิริอายุของนายสอนสิริ ทรัพย์มาก หรือว่าควาญเล็กได้ 41 ปี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ลำดับต่อจากนี้ไปขอเรียนเชิญช่องของสีทับไทยนะครับ จะได้มาอ่านคำกลอนร่วมส่งดวงวิญญาณ ขอเรียนเชิญครับ
สอนสิริ ทรัพย์มาก นามยิ่งใหญ่ เป็นผู้ให้ผู้ปกป้องเหล่าคชสาร ทำเพื่อช้างด้วยชีวิตจิตวิญญาณ ให้ลูกหลานได้ประจักษ์และชื่นชม เป็นทั้งครู เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งน้องพี่ ต่างยกย่องความดีอยู่แถวหน้า อุ่นใจแล้วเมื่อเห็นเจ้าในทุกครา บัดนี้หนาเหลือเพียงแต่ความทรงจำ บัญญัติฟ้าส่งเจ้ามาทำหน้าที่ 41 ปีส่งเจ้ามาเพื่อสืบสาน อนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่เป็นตำนาน ต่างเล่าขานคชสารคู่แผ่นดิน ยอมเหน็ดเหนื่อยเสียสละและมุ่งมั่น ทั้งผลักดันไกลใกล้ไม่หวั่นไหว ใครลำบากเจ้ารีบช่วยอย่างเร็วไว ด้วยน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ในวิญญาณ 1 มีนาสรวงสวรรค์ท่านเรียกกลับ ไปลาลับฉับพลันเกินรับไหว เหล่าญาติมิตร FC ช้างแสนอาลัย เจ้าจากไปคงเหลือไว้คุณความดี หลับเถิดหนาควาญช้างผู้ยิ่งใหญ่ บุญใดๆ ในสากลเป็นสักขี จงบังเกิดแก่เจ้าผู้ทำดี จากโลกนี้สู่โลกหน้าด้วยแรงบุญ แด่นักสู้บนคอช้าง สอนสิริ ทรัพย์มาก ขอบคุณค่ะ
รอยยิ้มนั้นยังประดับ ควาญช้างฝีมือถึง เลี้ยงช้างพลายเจ้า ควาญเล็ก ควาญช้างไทย คนมากมายยังดีใจ เลี้ยงช้างพลายช้างแข่ง ง พลายขวัญเมือง รุ่งเรืองตามเวลา รุ่งเช้ามาชมทางแสดง ไมตรีมิตรเนืองแน่น มีรอยยิ้มเสียงหัวเราะ จากนี้ไม่มีแล้วเสียงเจือแจ้ว คุยกับช้าง จากไกลไกลสุดทาง สู่ภพภูมิที่ต้องเจอ อาลัยพ่อควาญเล็ก ท่านจะเป็นควาญในตำนาน ผู้คนได้กล่าวขานควาญเล็กเล่าหา ผู้เลี้ยงช้างไทย ควาญเล็ก ควาญช้างไทย คนมากมายได้รู้จัก เลี้ยงช้างมากมายนัก ช้างแห่งานพลายขวัญเมือง รุ่งเรืองตามเวลา รุ่งเช้ามาชมทางแสดง ไมตรีมิตรเนืองแน่น มีรอยยิ้มเสียงหัวเราะ จากนี้ไม่มีแล้วเสียงเจือแจ้ว คุยกับช้าง จากไกลไกลสุดทาง สู่ภพภูมิที่ต้องเจอ อาลัยพ่อควาญเล็ก ท่านจะเป็นควาญในตำนาน ผู้คนได้กล่าวขานควาญเล็กเล่าหา ผู้เลี้ยงช้าง